สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความคืบหน้าของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งซึ่งวันนี้ผม มีโอกาสมาทดสอบรถ ISUZU ของคุณสุภาพใหญ่ไร้บางซึ่งนำรถมาติดตั้งแก๊ส นำรถมาติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับดีเซลก๊าซ แอล พี จี น้ำเปล่า เอ่อเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา และการนำมาติดตั้ง กับอุปกรณ์ร่วมนะครับก่อนการติดตั้งเช่นเคยเราก็จะมีการทดสอบน้ำมันหนึ่งลิตร ว่ารถ ISUZU มังกรทองสอง เอ่อ สองพันห้าร้อย ซีซีคันนี้นะครับจะเดินทางได้กี่กิโลเมตรกับน้ำมันหนึ่งลิตรตามที่ เราได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้ นี่เป็นการทดสอบก่อนการติดตั้งอุปกรณ์ร่วม หลังจากทดสอบทราบผลไปแล้วนะครับก็จะมี การติดตั้งอุปกรณ์ร่วมเพื่อ ทำให้รถนั้นมีความประหยัดมากขึ้นโดยปกติตามสถิติเดิมนะครับซึ่ง ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้เคย ทำไปนั้น รถของคุณชาญ ที่จังหวัดปราจีนบุรีนั้นสามารถเดินทางได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ส่วนคันนี้ ก่อนการติดตั้งจะกินน้ำมันเท่าไหร่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งคงทราบนะครับ
เลยประเมินไม่ออก
เราวิ่งมาประมาณหกกิโลเมตรเศษๆนะครับน้ำมันนั้นยุบไปครึ่งลิตร เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับถึง หลักกิโลเมตรซึ่งเราตั้งไว้ที่ศูนย์ศูนย์ของ ไมล์ ตอนนี้ ในภาพนั้นอาจจะ ดูบางๆบ้างนะครับจากเข็มหน้าปัดของ ของไมล์ที่วิ่งหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ประมาณเจ็ดกิโลเมตรเศษๆ จากการสอบถามเจ้าของรถนะครับก่อนการทดสอบในครั้งนี้ ทราบว่า รถคันนี้จะกิน กินน้ำมันอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับ ตอนนี้วิ่งมากี่โลแล้วครับ
สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดกิโลเมตรครับ
สิบเอ็ดกิโลเมตรแล้วนะครับ เอาเดี๋ยวโชว์น้ำมันกันนิดนึงครับ เอ่อ เกินนะครับ น้ำมันยังเหลือ เอ่อรถคันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสิบสอง นะฮะสิบสอง อาจจะถึงสิบสามกิโลเมตรหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงทราบกันนะฮะ เดี๋ยวถาม คุณสุภาพนะครับว่าการที่นำรถมาติดตั้งที่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งวันนี้เนี่ยเอ่อ ทราบได้อย่างไรหรือว่าเคยใช้บริการอะไรอย่างไรหรือไม่นะฮะถึงได้นำรถมาที่ร้านใหญ่ยนต์นะครับ
อ๋อก็พอดีน้องสาว ค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เจอร้านก็เลยมา สอบถามข้อมูลแล้วก็ได้นำรถมาติดตั้ง มาทั้งหมดตอนนี้ก็เป็นสี่คันทั้งคันนี้แหละครับ
โอ้สี่คันแล้วนะฮะ
ครับสี่ทั้งคันนี้ครับ
ครับ เรียกว่าใช้บริการกันมาโดยตลอด
ครับ
ครับ เอ่อลักษณะนี้เนี่ยต้องถามถึงความเชื่อมั่นเลยนะครับว่าเชื่อมั่นในร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งอย่างไรฮะ
ครับก็ สิบสามครับสิบสามกิโล
สิบสามกิโล
ครับก็เชื่อมั่นครับถึงได้ได้
นะครับ
พาพี่ๆน้องๆมาติดกันครับ
ครับ ก็นะครับเป็นคำจากคุณสุภาพ ที่บอกกล่าวกับ เราว่า มีความเชื่อมั่นในร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านำรถมาติดตั้งอุปกรณ์ร่วมถึงสี่คันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าสิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนั้น เอ่อสิบสามกิโลเมตรนะครับในการเดินทางมานั้นน้ำมันหมดไปแล้วนะครับหนึ่งลิตรเอ่อสรุปว่า รถ ISUZU มังกรทองของคุณสุภาพนะครับหนึ่งลิตรน้ำมันดีเซลสามารถเดินทางได้สิบสามกิโลเมตรและจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมกับทีมงานของใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมเราจะมา เสนอความคืบหน้าว่ารถคันนี้สามารถจะประหยัดน้ำมันได้เท่าไหร่ นะครับหลังการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมไปแล้ววันนี้ พวกเราสามคนนะครับที่นั่งมาในรถในการทดสอบครั้งนี้คุณสุภาพพี่ตู่ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งและผมจากราเดิมธรณินสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ